ฮัลโหลเพื่อนสาวพามาดูลิป โฟร์ ยู ทู ออกใหม่เว้ย ฉันคัดมาให้แล้วสี่สีบอกเลยว่าฉ่ำจริง ตัวนี้เบอร์ สิบสอง แกออกแดงกำกับนะ ทาก่อนลงไปสีนางจะเข้มขึ้นนะนี้บอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นทุกสี ต่อไปเบอร์ สิบห้า แก มันจะเข้มกว่า สิบสองหน่อยนึง ฉันเอาไว้เติมข้างใน เพื่อให้มาเป็น layer แบบโตอินเล็กๆ สวย แกบอกเลยว่าทาผสมกันนะสวยมากเลยนะสองสีเนี้ยฉันนะเอาไว้ทาผสมกัน ดูดีทาลิปกลอสแล้วมันเข้มขึ้นเห็นไหมแต่สวยต่อไปเบอร์ สิบหก จะออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ฉันเอาไว้เวลาแบบทาแบบว่าต้องการเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ออกอยู่ในโทนเดียวกันนะแก สีน้ำตาลเห็นไหมนางเข้มมาก เนื้อดีมาก เออ เห็นไหมทากลอสปุ๊บเข้มเลย เออฉันบอกแกไว้ก่อน ต่อไปจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดแก กลีบบัวจำไว้ว่าศูนย์แปดกลีบบัวเห็นไหมสีแบบนี้ก็คือจะเป็นสีแบบนี้เลยนะแก ไม่เพี้ยนนะจ๊ะ แต่ที่ฉันทาลงมืออะแล้วมันออกในกล้องอะมันแดงๆอะฉันกลัวมากเลยกลัวพวกแกเข้าใจผิด ดูดีๆนะ มันเป็นสีชมพูกลีบบัวนะแกตัวเนี้ยเอาไว้ทารองพื้น ทารองพื้นปากก่อนปรับสีปากก่อนแล้วทาสีอื่นลงไปมันจะสวยมาก ถ้าโทนเดียวกับฉันนะสิบสอง สิบห้า สิบหกนะ ทาอันสีศูนย์แปดอะลงก่อนแกเห็นปะนี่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 เออ แล้วฉันจะเอามือถูให้แกดูนี่ ฉันบอกแล้วว่าสงกรานต์มันต้องมีเว้ยแกตามเลย เอาจริงกดตะกร้าได้เลยนะ ถ้าแบบว่าใครรอของได้นะ สามวันแกถึง ยังไงก็ถึง กดเลยจ้า